ออมแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
แล้วดูพี่ออมสิทำไมแต่งตัวทุเรศแบบนี้
แล้วถ้าพี่เป็นแฟนกับคนจนล่ะ
หยุดนะแกไม่มีสิทธิ์มีแฟนเป็นคนจนเพราะตระกูลเราต้องสูบคนรวยไม่ใช่ให้คนจนมาสูบ
ถ้าพี่ออมเขามีแฟนเป็นคนจนล่ะคะแล้วคุณแม่จะทำยังไง
แม่จะจับไอ้คนนั้นตอน
Lovely Family ที วี ตัวเอง ทำไมตัวเองต้องนัดมาเดินเล่นที่นี่ด้วยล่ะ ไปห้างไม่ดีกว่าเหรอ
ก็แถวนี้มันใกล้ที่ทำงานคุณพ่อเขา จะได้ถือโอกาสให้ตัวเองทำความรู้จักด้วยไง
อ๋อ คุณแม่ ตัวเอง หาที่ซ่อนก่อนแล้ว เข้ามาหลบในนี้ก่อน
หลบทำไมตัวเอง
รถคันนั้น รถคันนั้น ฮะ ตามมาที่นี่ด้วยเหรอ หลบก่อนแล้ว
เข้ามาลูกมา
ค่ะคุณแม่
ออม
คุณแม่
พี่ออม
ออมแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
แม่ของออมเหรอ
แล้วดูพี่ออมสิทำไมแต่งตัวทุเรศแบบนี้
เออคือว่า หนูมาธุระแถวนี้ค่ะคุณแม่
ธุระธุระอะไร หรือว่า จะนัดผู้ชายคุณแม่
แม่ว่าพี่สาวหนูเขาคงไม่กล้าหรอกใช่ไหม
เออ ค่ะ
เจอก็ดีแล้ววันนี้แม่นัดแขกสำคัญไว้ด้วยเขาเป็นถึงเจ้าของโรงแรมนี้
คุณแม่ แต่พี่ออมก็แต่งตัวแบบนี้มันขายขี้หน้าเขานะคะ
บีม พี่ก็ไม่ได้แก้ผ้าโชว์ใครเขานี่
หยุดเลยแกต้องดูน้องเป็นตัวอย่างผู้ดีตั้งแต่หัวจดเท้าสวยเหมือนแม่ทุกกระเบียดนิ้ว
ค่ะ
ไปบีม
ค่ะคุณแม่
ขอบใจจ้ะท่านประเสริฐมาหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ มาแต่ลูกชายของท่านค่ะ
อุ้ยกุญแจรถตก
ตรงไหนคะคุณแม่
ไม่รู้เหมือนกันลูก
อ๋อ อยู่นี่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ จะสั่งอาหารเลยไหมคะ
บีมหิวหรือยัง
ยังไม่หิวค่ะ
งั้นเอาแค่น้ำเปล่ามาก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
ออม
ขึ้นมาทำไม
เมื่อย
ลงไป
จริงๆแล้วแกน่าจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้นะออม เพราะถ้าขืนแกอยู่ในสภาพนี้ คนรวยๆที่ไหนเขาจะมาขอแกเป็นแฟนฮะ
หนูจะไม่แต่งงานกับคนรวยค่ะ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้เป็นคนดี
โอ้ยพี่ออม อย่าน้ำเน่าหน่อยเลยนะ กัดก้อนเกลือกิน มันมีแต่ในละคร ชีวิตจริงอ่ะ มันไม่มีหรอก
แล้วถ้าพี่เป็นแฟนกับคนจนล่ะ
หยุดนะ แกไม่มีสิทธิ์มีแฟนเป็นคนจน เพราะตระกูลเราต้องสูบคนรวยไม่ใช่ให้คนจนมาสูบ
เอ๊ะ ถ้าพี่ออมเขามีแฟนเป็นคนจนเหรอคะ แล้วคุณแม่จะทำยังไง
ถ้าพี่สาวแกมีแฟนเป็นคนจนจริงๆแม่จะจับไอ้คนนั้น ตอน
มีผู้ชายค่ะคุณแม่
ดึงมันขึ้นมา
ค่ะ มานี่ ลุก
นี่แกเป็นใครบอกมา
เขาเป็นแฟนหนูค่ะคุณแม่
ไฟต่ำแกกำลังจะทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลเราเสื่อมเสีย โดยการที่ไปคว้าคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นแฟน
ทำไมล่ะครับ แค่ผมใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ก็ตัดสินว่าผมไม่มีหัวนอนปลายเท้า คุณพ่อผมท่านก็ทำธุรกิจ จะเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าได้ยังไง
หน่อยพูดจายกเมฆฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหนังหน้าพ่อของแกมันเป็นใคร
ฉันเอง ผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนี้ เขาคือลูกชายของฉันเอง
ท่านประเสริฐ ลูกชายของท่านประเสริฐ
คุณแม่ นี่เหรอคะ เจ้าของโรงแรม
ตัวเอง นี่คุณพ่อตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรมเหรอ
ใช่ คุณพ่อครับ นี่ออม แฟนผมครับ
คุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เออท่านประเสริฐคะดิฉันมีเรื่องจะรบกวนนิดนึงค่ะ อย่าหาว่าดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ ต้องทำยังไงเหรอคะลูกสาวดิฉันจะได้คบกับลูกชายท่านคือว่าหนุ่มสาวเขารักกันนะคะ
คุณแม่
หยุดเลยแกน่ะตัวดีแทนที่จะดูพี่เขาเป็นตัวอย่างเถอะเถอะ ท่านคะ
ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่คุณเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดที่มี ไม่ดูถูกคนจน ไม่มองคนที่เสื้อผ้าหน้าผมหรืออาชีพ ทำได้หรือเปล่า
ได้ค่ะท่านดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดที่มีเลยค่ะแล้วพี่เนาะ
ค่ะคุณแม่
ดีครับ สังคมเราจะได้น่าอยู่
ค่ะท่าน
ชอบโกหก
ไม่โกหกก็ได้
สัญญา
สัญญา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน